ติดตั้งกล่องพับกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว มาลองกันนะครับ ก็ เวลาเราล็อกรถหรือว่าปลดล็อกเนาะนี่ เดี๋ยวปลดล็อกปั๊บ นี่กระจกก็จะกางออกแบบนี้ได้เลย เวลาเราล็อกนะครับ นี่ ก็จะล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็เรายังสามารถ กดที่ตรงนี้ได้ด้วยนะ กดปุ๊บ มันก็ ปลดล็อกเนาะเราก็เปิดประตูได้นะครับ หรือว่าเราจะ พับกระจกที่ข้างใน นะครับ อ๋อเดี๋ยวมันต้องออนไฟก่อนปั๊บ นี่เห็นไหม เรายังสามารถ กดปุ่มด้านใน ก็ระบบทุกอย่างก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวช่างปิดก่อนแล้วช่างจะล็อกรถให้ดู ครับ อู้ไม่แน่น ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อกนี่ เห็นไหม มันก็จะกางแบบนี้เลยนะครับ ล็อกก็ปลอดภัยกว่าไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายก็ป้องกันเราลืมล็อกรถด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ หรูหราดีนะครับหรูหราดี